เซลล์คลินิกหน้าร้านเดินทักลูกค้าลูกค้ากลัวครับเดินหนีหลบสายตาเลยทำไมล่ะผมเองก็เดินหนีนะเดินหลบนะเพราะอะไรเสียเวลายังไงก็ไม่ซื้อเพราะได้แต่ประสบการณ์ที่ มันไม่ได้เป็นประโยชน์ที่ผมอยากจะได้หนึ่ง ไม่ได้เป็นประโยชน์ที่ผมอยากจะได้สองเคยลองฟังครับ ไม่ได้อยากอะ อยากแต่ก็รู้สึกว่ามันไม่คุ้มอะขอเช็คราคาดูก่อน อันต่อมาไม่เชื่อกลัว กลัวโฉมหน้ากลัวร่างกายตัวเองทำกับคลินิกท่านเห็นไหมครับข้อโต้แย้งเนี่ยมีอยู่แล้วผมก็เชื่อว่าท่านรู้อยู่แล้วนะ สิ่งที่ท่านจะต้องทำที่จะสามารถเดินเข้าไปทักและลูกค้า ฟังตั้งแต่ประโยคแรกกดสามวิครับประโยคแรกที่ท่านจะพูดควรจะต้องพูดแต่เรื่องที่เขาอยากได้และรู้สึกคุ้มค่า เรียบเรียงสิ่งเหล่านี้กดสามวิประโยคนำเสนอความคุ้มค่าที่เขาอยากจะได้สร้างความอยากเร่งด่วนโฟกัสกับลูกค้าในแต่ละคนกลุ่มอายุอาชีพสร้าง pattern รูปแบบเหล่านี้ผมเชื่อว่ายอดขายท่านจะเพิ่มมากขึ้นครับ
โฟกัสลงทุนเพิ่มความรู้ เรียนรู้อบรมสัมมนาวางระบบที่จะทำให้ท่านเงินเดือนเพิ่ม เติบโตอย่างก้าวกระโดด สนใจเพิ่มทักษะพัฒนาองค์กร ติดต่อสอบถามได้ที่ คิว อาร์ Code